โรคไตมีผลกระทบต่อผิวหนังอย่างไร สวัสดีค่ะ ปูวิลาสินีนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าโรคไตมีผลกระทบอะไรกับผิวหนังได้บ้าง ถ้าพูดถึงเรื่องโรคไต ส่วนใหญ่จะนึกถึงเรื่องปัสสาวะ ความดัน หรืออาการบวมน้ำใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วผิวหนังของเราเนี่ยแหละเป็นหนึ่งในอวัยวะที่สะท้อนสุขภาพไตได้ดีมากๆค่ะ เริ่มจากอย่างแรกกันเลยนะคะหนึ่ง ผิวแห้งแบบลอกเป็นขุยเวลาที่ไตเริ่มทำงานไม่ดีสารของเสียในเลือดจะสะสม เพราะไตกรองออกไม่ทัน พอของเสียเยอะขึ้นมันก็จะไปรบกวนต่อมเหงื่อทำให้ผิวหนังขาดความชุ่มชื่น หลายคนที่เคยเป็นไตเสื่อมจะมีอาการผิวแห้ง ลอก คัน เหมือนขี้ไคลตกอยู่ตลอดเวลา บางคนถึงขั้นต้องตื่นมากลางดึก เพราะคันจนทนไม่ไหวนี่ละค่ะ สัญญาณที่ไม่ควรมองข้าม สอง ผื่นคันเรื้อรัง หรือคันจนถลอก คนที่เป็นโรคไตระยะท้ายๆ หรือคนที่โรคไตมานานมักจะมีอาการคันที่แก้ไม่หาย บางคนคันที่หลัง แขน ขา บางรายคันจนต้องใช้เล็บเกาแรงๆจนเลือดซิบๆเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะระดับฟอสเฟตในเลือดมันสูง ไตขับออกไม่ได้นั่นเองค่ะ ฟอสเฟตจะไปกระตุ้นปลายประสาททำให้เกิดอาการคัน และผิวที่คันเรื้อรังนี้ล่ะค่ะ ทำให้เกิดแผลหรือเสี่ยงติดเชื้อแบคทีเรียเพิ่มขึ้นค่ะ สาม ผิวคล้ำซีด หรือเขียวคล้ำเหมือนมีเงา อันนี้หลายคนเคยสังเกตตัวเองแล้วตกใจทำไมหน้าดูหมองๆ ผิวดูคล้ำไม่สดใส เพราะในสภาวะไตเสื่อมไตผลิตฮอร์โมนที่ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงได้น้อยลงค่ะ พอเม็ดเลือดแดงน้อยลง คนไข้จะซีด ผิวจะดูไม่สดใสบางคนเริ่มเห็นเป็นเหมือนเงาเขียวๆใต้ผิวหนัง เหมือนเป็นคนไม่สบายตลอดเวลา ทั้งที่แต่งหน้าแล้วก็ยังดูซีดนะคะ สี่ เล็บหรือเป็นลายครึ่งขาวครึ่งชมพูนะคะ นี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่คนไข้ไตระยะลุกลามมักเจอค่ะ เล็บจะกลายเป็นสีขาวครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นสีคล้ำ บางคนอาจเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเชื้อราทั้งทั้งที่จริงแล้ว มันคือผลจากสภาวะไตเสื่อมเรื้อรัง และเป็นตัวเตือนว่าร่างกายกำลังมีของเสียสะสมมากเกินไปค่ะ ห้าผิวหนังบางลงเสี่ยงต่อแผลหายยาก เมื่อร่างกายมีของเสียมากขึ้น ระบบไหลเวียนเลือดก็จะแย่ลง ส่งผลให้ผิวหนังบาง แห้ง ขาดความยืดหยุ่น บางคนโดนอะไรนิดเดียวก็ถลอก หรือว่าแผลเล็กๆน้อยๆก็หายช้ากว่าคนทั่วไปค่ะ โดยเฉพาะในผู้ป่วยวัยที่เป็นเบาหวานร่วมด้วย ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วเราจะดูแลยังไงดี สิ่งสำคัญที่สุดคือควบคุมโรคไตให้ดี ไม่ปล่อยให้ไตเสื่อมเร็ว ดื่มน้ำพอเหมาะแต่ต้องอยู่ในคำแนะนำของแพทย์นะคะ ลดอาหารเค็ม อาหารโปรตีนเกินจำเป็น หมั่นสังเกตอาการผิวคันแค่ไหน ลอกแค่ไหน ถ้าเริ่มรู้สึกว่าไม่ปกติไปพบแพทย์เลยนะคะ ปูหัดสรุปให้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณมีอาการผิวแห้ง คัน ซีด หรือเล็บเปลี่ยนสีอย่ามองข้ามโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะอาจเป็นเสียงเตือนจากไตที่กำลังเหนื่อยล้าและต้องการการดูแลแล้วค่ะ ปูเป็นห่วงเสมอนะคะ อย่ารอให้ไตพังแล้วค่อยเริ่มดูแล เริ่มตั้งแต่วันนี้ไตจะอยู่กับเราไปนานๆนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ